สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่ทำเนียนลอตเตอรี่ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 10 เลขเด็ดเลขดัง 13 24 28 59 89 94 72 29 17 1 งวดวันที่ 16 กันยายน เลขชุด 2 ตัว 12 เข้า 2 ตัวบน นำแม่ทำเนียนลอตเตอรี่เทียบชนกับคู่เลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มีชุดตัวเลขชนกัน 2 ชุดคือ 28 10 เทียบชนกับเลขประชานิยมมีชุดตัวเลขชนกัน 4 ชุด 94 29 29 ของเลขประชานิยมเป็น 92 17 10 เทียบชนกับเลข 8 ทิศ ชนกับชุดตัวเลข 13 24 24 ของเลข 8 ทิศเป็น 42 94 94 ของเลข 8 ทิศเป็น 49 17 10 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ